สมาคมนักข่าวบันเทิงลบฉายาม่ายใจเริงขอโทษเจนี่อุปนายกลาออกยุติบทบาท เมื่อวันที่ หนึ่ง มกราคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าเพจ เฟซบุ๊ก ดิคอดอนรันกรัง และสเต็ปคลองเจระบุว่า จากกรณีมีประเด็นดราม่าภายหลังจากสมาคมนักข่าวบันเทิงได้มีการตั้งฉายาดาราในวงการบันเทิงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีสื่อมวลชนสายบันเทิงหลายสำนักได้ให้ความร่วมมือส่งฉายามาร่วมโหวต ซึ่งคณะกรรมการของสมาคมนักข่าวบันเทิงได้ช่วยคัดเลือกฉายาดาราที่ดีที่สุดออกมาจำนวน สิบ คน แต่หลังจากที่สื่อต่างๆได้เผยแพร่ข่าวออกไปทำให้เจนี่เทียนโพสุวรรณนางเอกสาวชื่อดังเกิดความไม่พอใจในฉายาที่ตนเองได้รับ และได้ออกมาโพสต์ปกป้องศักดิ์ของตัวเอง และตำหนิจริยธรรมในการทำหน้าที่ของสมาคมนักข่าวบันเทิง ล่าสุดนายปราโมทสารรัตน์นายกสมาคมนักข่าวบันเทิงได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างๆพร้อมชี้แจงถึงประเด็นดังกล่าวโดยได้เอ่ยขอโทษเจนี่ยืนยันไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่ดูหมิ่นศิลปินดารา และได้ลบฉายาของเจนี่ออกจากเว็บไซต์ของสมาคมไปเรียบร้อยแล้ว กระผมนายสุเทพคล่องใจตำแหน่งอุปนายกสมาคมนักข่าวบันเทิงก่อนหน้านี้รักษาการนายกสมาคม เป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ได้ร่วมคัดเลือกฉายาดาราประจำปีนี้ จึงอยากจะขอโทษด้วยเช่นกันนอกจากนี้ขอชี้แจงอีกว่าสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น แค่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการคัดเลือกฉายาดาราเท่านั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการตั้งฉายาแต่อย่างใด และกระผมได้ลาออกจากตำแหน่งบก.ข่าวบันเทิงของสำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้กระผมขอยุติบทบาทในฐานะอุปนายก และคณะกรรมการของสมาคมนักข่าวบันเทิงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป